สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ ดอกสีชมพูสวยงามน่ารักแบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ป้าศรีก็ตัดที่ความยาว แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ จำนวนทั้งหมด หก เส้น เป็นสีขาว สาม เส้น เป็นสีชมพู สาม เส้น สีขาวนี่เป็นริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ สีชมพูนี่เป็นกากเพชรใสค่ะ จากนั้นก็นำมาพับให้ความยาวต่างกัน สาม เซนติเมตร แล้วก็เรียงเป็นคู่เป็นคู่ ป้าศรีจับเรียงเป็นคู่ไว้แล้วนะคะ เวลาพับเราก็จะใช้ด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ป้าศรีใช้สีขาวไว้ข้างบนนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็เส้นที่หนึ่งค่ะ นำเส้นที่สองคล้องในเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นที่สามค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ นำมาคล้องปลายของเส้นที่หนึ่ง ดึงออกมาค่ะ ป้าศรีเรียกเป็นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเลยนะคะ ถ้าเรียกเป็นคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองแล้วแบบเดี๋ยวผิดเรียกผิดไปผิดมา เป็นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองไปเลยนะคะ เราก็รวบเข้ามาแล้วก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็น เป็นสามเหลี่ยมเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เราก็จับให้เป็นมุมไว้เลยค่ะ กดให้เป็นมุมไว้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดกลัวมันเลื่อนหลุดก็เอาแม็กเย็บตรงนี้ไว้ได้ค่ะ เราก็ดึงกระชับแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการทำให้เป็นฐานหกเส้นค่ะ ป้าศรีก็จะหยิบเส้นจากด้านล่างพาดขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็เส้นทางซ้ายค่ะ นำเส้นทางขวาค่ะ นำมาสอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ เพื่อจะได้ล็อกริบบิ้นค่ะสอดแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้แน่นไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะจับขึ้นมาด้วยกันทั้งหมดสามเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ สองพาดทับ สามพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยเส้นล่างลงไปค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ไม่งงนะคะ ป้าศรีจะไม่เรียกเป็นคู่ คือคู่หนึ่งเนี่ย ป้าศรีเรียกว่าเส้นหนึ่งไปเลยแบบนี้ค่ะ จากนั้นด้านบนก็เหลือแค่สองเส้นแล้วค่ะ ไม่มีเส้นที่จะจับขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะหยิบเส้นล่างสอดเข้าในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง ไปโผล่ในช่องที่สองแบบนี้ค่ะ แล้วก็รวบมาให้กระชับค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พลิกไปด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาดึงทางด้านนี้ค่ะ เขาก็จะยังไม่กระชับดีหรอกค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยดึงอีกทีค่ะ ป้าศรีก็จะจับขึ้นมาทั้งหมดสี่เส้นแบบนี้ค่ะ เส้นทางขวาค่ะ พาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ หยิบเส้นทางซ้ายขึ้นมา เส้นทางขวาพาดลงไปค่ะ ก็หมดแล้วค่ะ เราก็จะเหลือแค่สามเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะหยิบเส้นทางขวาค่ะ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ในช่องที่สองแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่หนึ่ง โผล่ในช่องที่สามค่ะ จะรวบมาค่ะ เราก็จะพลิกกลับมาดึงทางนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเราก็สอดลอดผ่านไปสอง สองเส้นแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งหกเส้นเลยค่ะ ลอดไปสองช่องค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆดึงให้กระชับ พลิกมาดูค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้น เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ก็จะจับตะแคงแบบนี้ค่ะ พลิกไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ ลอดไปสามช่องค่ะ คือช่องช่องนี้คือจะต่อจากช่องเส้นที่เราทำอยู่ค่ะ เขาก็จะมาโผล่ช่องนี้นะคะ ลอดผ่านไปสาม เราก็ดึงไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปทางด้านหลังค่ะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ เราก็สอดในช่องถัดมาค่ะ ก็จะไปโผล่ลอดไปสามช่องค่ะ ก็จะมาโผล่ ช่องข้างๆกันแบบนี้ค่ะ ก็ดึงไว้ค่ะ พอประมาณก่อนค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ตรงมุมให้เขาเสมอกันค่ะ แล้วก็จับโค้งมาค่ะ ก็มาสอดในช่องนี้ค่ะ ให้เขาไปโผล่ในช่องที่สามค่ะ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ ทำเหมือนเดิมอีกค่ะ โค้งมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ริบบิ้นเขาลื่นไปลื่นมาค่ะ ก็มาโผล่ ในช่องที่สามแบบนี้ค่ะ ก็ดึงมาค่ะ ตรงนี้เขาพลิกหนีไปค่ะ ก็ดึงมาประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พลิกไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะ สอดในช่องถัดไปค่ะ ลอดไปสามช่องค่ะ ก็มาโผล่ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ พลิกไปค่ะ โค้งกลับมาค่ะ ทีนี้ช่องเขาจะอยู่ด้านล่าง อันนี้คือกลีบที่หนึ่งค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูกลีบค่ะ เส้นสีชมพูกับสีขาวต้องให้เขาซ้อนกันแบบซ้อนกันให้สนิทเลยค่ะ ก็ดึงมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต้องดึงให้เข้าพอดีพอดีค่ะ แน่นเกินก็ไม่สวยค่ะ หลวมก็ไม่สวยค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกมาค่ะ เราก็จะสอดลอดไปสองเส้นแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สอดไปค่ะ พลิกกลับมาดูค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกมาแบบนี้ค่ะ เอาทางก้นขึ้นมาข้างบนค่ะ เส้นนี้หลบมาก่อนค่ะ เราก็จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ โค้งไปด้านล่างค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้เลยค่ะ เราก็ดึงไว้พอประมาณก่อนค่ะ โค้งลงไปด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ จะอยู่เส้นนี้บังอยู่ค่ะ โค้งไปแบบนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เส้นเขาบังอยู่ค่ะ โค้งลงมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ โค้งไปค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมาค่ะ สอดมาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะพลิกมาดูค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะจัดกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ พลิกกลับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยิบเส้นนี้ มาทางขวานะคะ พลิกกลับมาค่ะ ม้วนค่ะ ให้เป็นรูปกรวยค่ะ เราก็จะมาสอดในด้านล่างแบบนี้ค่ะ ให้เข้ามาโผล่ ข้างใต้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไว้ พอประมาณก่อนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พลิกมาทางขวาม้วนมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จับปลายสอดเข้าไป เส้น ด้านใต้นี่ค่ะ ก็สอดให้โผล่มาแบบนี้ค่ะ ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ม้วนมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ นิ้วโป้งกดไว้ค่ะ นิ้วโป้งซ้ายค่ะ ให้เขามาโผล่ เขาจะชอบไปโผล่ช่องข้างล่างค่ะ ก็ดึงมาแบบนี้ค่ะ พลิกมาทางขวาค่ะ โค้งมาค่ะ ก็มาสอด เข้าเส้นข้างใต้นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะดึงประมาณนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ โค้งมาค่ะ ก็จะสอดเส้นด้านใต้นี่ค่ะ ก็พลิกมาดูค่ะ เหลืออีกหนึ่งเส้นป้าศรีก็ไม่เห็น พลิกมาทางขวาค่ะ โค้งมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ดึงมาประมาณนี้ค่ะ ก็พลิกกลับมาดูค่ะ ปรากฏว่าไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็จัดแต่งใหม่ค่ะ พลิกมาดูใหม่ค่ะ ก็ยังไม่เท่าอยู่ดีค่ะ พลิกมาดูค่ะ เกือบได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสอดเก็บค่ะ ป้าศรีก็จะมาสอดเก็บขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องตัดออกค่ะ ตัดแบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปเส้นบนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ใส่เหรียญทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่องเขาเล็กก็ทำแค่สามเส้น เราจะใส่ไปในขั้นตอนการทำไปเลยค่ะ ก็จะแบบนี้ค่ะ สอดเก็บแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะข้างหลัง แล้วก็พลิกมาค่ะ ก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ